เป็นเครือข่าย เพื่อต้องขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร รวมถึงส่วนราชการต่างๆ
การเงินชุมชนของเสนอ ผู้บริหารธกสพี่น้องประชาชนชาวจังหวัด
ได้กล่าวให้ทราบ ผมรู้สึก มีความยินดีและชื่นชม ในความที่มีธนาคารธกสเราเนี่ยนะครับ เห็นว่าขาดโอกาสและเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนได้มีโอกาสไปประกอบอาชีพที่เป็นสุจริตแก่พี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งในสถาบันการเงินชุมชนรายแห่งที่เราให้การสนับสนุนสามารถรวมกันนะครับร่วมเงินร่วมทองร่วมน้ำใจมาในวันนี้ พวกที่ความจำเป็นทั่วไป แล้วที่พวกนี้เอาเขามาลงให้แล้วให้ไป
รวมถึง ท่าน
นี่ทำอะไรนะครับนี่เหรอ
หลังจากท่านได้เยี่ยมชม
นี่เลยเหรอ
ซีบีมาร์ทของเราแล้ว จะเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้มอบสินเชื่อสำหรับที่เป็นราคาก็เป็นราคาของชุมชน ชุมชนสร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาอะไรมากมายมหาศาล หวังว่าท่านซีบีมาร์ทของเรามีความมั่นคงแข็งแกร่ง ทุกแก้ว
อ๋อนึกว่าจะให้หยิบไปเฉยๆอ่ะ
อย่างนี้นะครับว่า ซีบี มาร์ทนี่ก็เป็นร้านค้าชุมชนนะครับซึ่งเราเนี่ยหวังว่าตัวนี้จะเป็นจุดรวม ที่ให้พี่น้องประชาชนในในเขตชนบทในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยได้นำสินค้าของเขาเนี่ยที่ผลิตได้ในหมู่บ้านมาจำหน่ายมาขายที่นี่แล้วก็ซื้อก็สมาชิกในชุมชนก็จะมาซื้อของจากที่นี่ซึ่งจะได้ของที่มีคุณภาพแล้วก็ราคายุติธรรมเจตนาจริงๆก็คือว่าเราเองเนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนโดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาเผยแพร่เพื่อแนะนำให้กับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยนะครับได้ทราบแล้วก็ทำการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยสามขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนแรกก็เป็นการพึ่งพาตนเองนะครับก็คือหาพยายามที่จะทำให้เขาเนี่ยในครอบครัวเนี่ยช่วยตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเจริญขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับก็ในแต่ละชุมชนนี่ก็พอผลิตได้อะไรๆก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันขั้นที่สามนี่ก็จะเป็นขั้นที่ advance มาคือเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆก็มีการรวบรวมผลิตผลของสมาชิกในหมู่บ้านที่ผลิตได้แล้วก็เกินกับที่ต้องการมาจำหน่ายให้กับสมาชิกคนอื่นๆรวมถึงให้กับคนที่อยู่นอกหมู่บ้านไปด้วย ซีบี มาร์ทเนี่ยก็